อ้าวทักทายแล้วก็กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องชาว YouTube เนาะครับเนาะ โอ้ มื้อนี้มาอยู่กับช่องรถไถซิ่งเมืองสุรินทร์ ทางพี่ทันได้ตกอยู่ไสตกแน่น้อพี่น้องเอ้ย ลมหนาวพัดวีวี อ่ะมื้อนี้พามาอัปเดตสถานการณ์ รถเฮ็ดเฮ็ดไปฮอดไหนแล้วเนาะครับเนาะ ก็ยกพานขึ้นแล้วครับ แปลงเรียบร้อย แต่กี้มันเป็นหกครับ แปลงห้า แต่ว่าผมสิใช้ใบเก่าไถหุดไปก่อน เพราะใบใหม่ย้านไถบ่เข้า มันบ่คม มันหนาหลายก็บ่คมครับ เลยใช้ใบเก่าไถหุด บัดสิไถหว่านผมจั่งสิถอด ถอดชุดนี้ออกก็ใส่ตัวใหม่ แต่ว่าซื้อมาแล้วล่ะ ก็ มื้อวานครับเปลี่ยนน้ำมันไฮ น้ำมันไฮ น้ำมันเครื่อง กรองก็เปลี่ยนใหม่แล้วครับ แล้วก็ ยกพานขึ้น เสร็จแล้วเรียบร้อย เหลือนี่ครับ ซีลตัวนี้ผมสิได้ถอดออกมาทากาว แล้วก็เติมน้ำมันเข้าไปใหม่ มื้อนี้ ก็ฝากระโปรงทันได้ใส่นะครับ อันนี้คราบ อั่น ถอดกรองเมื่อวาน กรองเปลี่ยนใหม่เรียบร้อย ก็ปั๊มน้ำก็เปลี่ยนแล้วครับ เห็นบ่ล่ะ ตัวนี้แหละครับรื้อยากกว่าหมู่ เกือบแม่นได้ถอดหม้อน้ำ ตัวนี้คลายตัวนี้ออก ถอดมะลิออก ตัวปั๊มมันถอดบ่ยากครับ มันยากนำสี่ตัวนี่ห้าตัวนี่ นี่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 เหลื่อมเหลื่อมนี่ แน่นติ๊กครับบัดนี้บ่มีบ่มีขยับ ใส่ลงไปครับอีกพู้นล่ะ จนลูกบวชพู้นล่ะบัด ครับผม เบาะก็ทันได้ใส่ครับ กระจก แต่กี้มันอยู่นี่ครับ ผมสิใส่กรองแก้ว กรองแก้วมันอยู่ซื่อนี่พอดีผมก็เลยถอดออกแปลงไว้ไว้พู้น ไว้ ไว้จั่งซี้ดีนะครับ จั่งบ่แตก คันเอาไว้อยู่นี่แตก ถูกง่าไม้ง่าหยัง <coughs> ออกหมด แตก ก็สิถ่ายน้ำมันคานหน้ากรองโซล่าครับ ทันได้เปลี่ยน แล้วก็ตบแต่ง นี่ครับ เมื่อวานก็เปลี่ยนท่อใหม่ พักซิ่งครับ แต่ว่าทันได้บอกว่าของเป็นของผู้ใด แต่ว่าดังดีขนาด ปลายสามนิ้วครับ ดังบักฟ้าขาดพู้นล่ะ เบิ่งทรง ก็ประมาณนี้ครับ แต่ว่าตัวนี้ผมทันได้เปลี่ยน มันต้องได้ถอดแกนตัวนี้ออกมา ผมว่ามันเฮ็ดยากโพด ผมก็เลยบ่ทันได้เฮ็ด ก็สิเก็บสีครับ แต่ว่าคือสิเก็บสุดท้ายพู้นล่ะ เก็บสี นี่หมู่นี้ พ่อใหญ่เพิ่นนั่นเอาไปปั่นเฟียงบัดนี้เฟียงมันยัดอยู่ในนี้มันก็ถูสีลอกออกหมด สิได้เก็บสีใหม่ครับ <coughs> ประมาณห้าสิบเปอร์เซ็นต์แล้วครับ เหลืออีกห้าสิบเปอร์เซ็นต์ก็สิถอดคานล่างออกมาพอกบูชใหม่ มันอยากดังแหน่จักหน่อย รถมันหลายปีเนาะครับ ก็สิผมก็สิเจาะใส่รูอัดจาระบีอยู่นำศูนย์บ่มีมาเดะตัวนี้ น็อตมันสิเป็นน็อตฝังไว้บัดนี้ก็สิเป็นแกน เป็นบูชทางในครับ ก็สิตีปอกออกก็สิพอก เอาบูชยัดใส่ใหม่ใหม่ ค่อยจั่งเงียบ น็อตสองตัวล็อกไว้ครับ คานใบมีด พู้นล่ะ ไปทางหน้าพู้นล่ะ สิเก็บสีใหม่นำแหน่นี่ นำหมู่นี้ มันเป็นตาเบิ่งครับ รถมันหลายปีแล้ว แต่ว่านี่แห้งเดะครับ บ่ปล่อยให้เปียกหม้องนี้ ฝาไฮ รถบ่ทันเคยเฮ็ดหยังครับ ตัดท่อนก็บ่ทันเคย ฝาไฮก็ทันได้เคยครับ เฮ็ดแหน่ได้ก็กระจกกระจิกพวกซีลพวกหยังหมู่นี้ ถ่ายออกหมดแล้ว ถ้าเรื่องธรรมชาติครับรถใช้งาน ก็ลูกหมากนำแหน่ นี่กรองโซล่า ก็สิได้ปิดก๊อกตัวนี้แล้วก็ถอดออก เคยเดะครับ มีกรณีที่ว่า ถ่ายกรอง อั่น เปลี่ยนกรองโซล่าไปปิดก๊อกไว้บัดนี้ ขับรถได้หน่อยหนึ่งน้ำมันหมด สตาร์ตจั่งใดก็สตาร์ตบ่ติดครับ เป็นญ้อนเจ้าลืมเปิดก๊อกนี่แหละครับ ปิดก๊อกไว้เดะบัดนี้น้ำมันก็คือสิลง พี้ล่ะมันก็หมดกรองหมดสายมันพู้นแหล้วมันก็จั่งสิดับ ผู้บ่รู้ก็บ่รู้เดะครับ แต่ว่านี่อย่าลืม ก็สิต่อกรองแก้วออกแหน่ออกมาพี้ ขึ้นมาไว้ซื่อนี่จับกับตัวนี้พอดี สิใส่ของแต่งชุดแต่งที่มีครับอยู่ในบ้านพู้นล่ะทันได้ใส่ เอ้า จั่งใดก็เอาไว้เพียงแค่นี้นะครับพี่น้องเนาะ มื้อหน้าจั่งว่ากันใหม่ พู้นล่ะเดี๋ยวผมประกอบรถแล้วเฮ็ดหยังแล้วพู้นล่ะครับค่อยจั่งสิมาอัปเดต อ่ะสำหรับคลิปนี้ก็ขอฝากตัวเพียงไว้แค่นี้นะครับผม สวัสดีครับ